สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาคุย เรื่องปืนลูกซอง สำหรับใช้ในสนามเพลาะนะครับ ซึ่งเรียกเป็นภาษาปากีสว่า trench gun นะครับ trench ก็แปลว่าสนามเพลาะนั่นแหละครับ สนามเพลาะก็คือไอ้ที่มัน
จากถัง
ขุดเป็นคูลงไปครับ แล้วให้ทหารลงไปอยู่ในคู
เอาแบบรูปแบบเอาแบบรูปแบบ
นะ
ที่เหลืออยู่
ผม พอดีคือมีท่านผู้ชมนะครับ ก็
เออเปียก
ชวนคุยเข้ามาเรื่อง
เปียก
ปืนลูกซอง ปั๊มแบบที่เหนี่ยวไกไว้ แล้วก็ปั๊ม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 แล้วมันก็จะยิงออกมาตามที่ปั๊มนะครับ
ร้อนร้อน
โดยที่ไม่ต้องขยับไกนะครับ คือนึกภาพออกนะครับ ไม่ได้ชักว่าวนะครับ อันนี้ ทำให้ดูแบบนี้นะครับ ก็ คือมันปัจจุบันน่ะ มันไม่ได้ทำแล้วอะครับ ไอ้ระบบเนี้ย ท่านถามว่าทำไมเขาถึงเลิกทำหรือเปล่า ผมก็ เขาคงเลิกทำอะครับ แต่ไม่ทราบเหตุผลว่าทำไมเขาถึงเลิกทำนะครับ ทั้งที่มันเป็น
หนูซื้อมาแม่งงจำไม่ได้
ระบบที่ผมว่ามันก็ดีนะ
ห้าแค่
นะครับ
มันยัดตามช่อง
ก็ไม่ทราบว่าทำไมมันเลิกทำอะครับ
แล้วแม่ไม่ตอบก็แบบ
แต่ว่ามันก็เลิกทำไปแล้วจริงๆนั่นแหละครับ
เฉยๆตอนนี้
ต้องใช้
ม
ต่อส่วนมันไปที่มันจะได้
ันสามารถที่จะดัดแปลง ปืนลูกซอง
ต้องร้านส่งร้านก็เลย
ปั๊ม ของเราซึ่งไม่ได้มีระบบนี้ได้ไหม
ถู
ก็ มันก็อาจจะดัดแปลงได้นะครับ แต่ก็ไม่เห็นมีใครทำก็เลยผมก็ไม่กล้ายืนยันว่ามันจะทำได้หรือเปล่า แต่คิดว่ามันก็ถ้าจะทำมันก็ทำไม่ยากนักนะครับแต่ก็
ถ้าไม่พอเดี๋ยวแม่กินแม่ ฟังไว้เดี๋ยว
ไม่มีใครทำ <laughs> ไม่รู้ทำไมนะครับ ซึ่งจริงๆมันก็ ไม่มีเหตุผลด้วยว่าทำไมมันถึงเลิกทำไอ้ระบบนี้ไป อาจจะเป็นเรื่องข้อกฎหมายอะไรของเขาแล้วมั้งครับ ผมไม่แน่ใจไม่ทราบครับคือไม่ทราบนั่นแหละครับ
ต้องสั่งไปก่อนลูกส่งลูกค้าไง
สำหรับปืน
ทำงานอยู่ก่อน
ลูกซองสนามเพลาะที่มันมีชื่อเสียงนะครับ
สาเตรียมไว้
ก็คือ
บอกว่ามีสแน็คขอบคุณค่ะ
Winchester 1897 ครับ
โยนกล้องเนี่ย
ก็อายุ
แม่จะได้ดู
กี่ปีแล้วล่ะครับ
ว่าไหนของเป้ของแม่แยก
ปีนี้ อย่างน้อยๆมันก็เกิน100 ปีอะครับ ก็คือมันมีมาตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่ 1แล้วอะครับ
ไม่พอใช่ไหม
นะก็
พอดีเลยใช่ป่ะ
คือมีมาตั้งแต่สมัยปี 1897 แล้วนะครับ
เดี๋ยวต้องไปสั่ง อะไรที่สองก่อนคนที่ทักมาเมื่อกี้แล้วบอกพรุ่งนี้
ก็ นั่นแหละครับ มันก็
แล้วแม่พ่อลงมาแล้วกระเป๋าไอ้กระโปรงนั่นแหละ
หายิงยากแล้วนะครับ ทุกวันนี้
พ่อลงมาหมดแล้ว
ผมก็โชคดีเคยได้ยิงก็สนุกดีครับ แต่ตอนนั้นน่ะ มันเป็นกระสุน2 นิ้วครึ่งนะมั้งครับ กระสุนมันจะสั้นๆนะครับ มันจะไม่ได้ยาวเหมือนกระสุน2 3 4 2 เศษ 3 ส่วน 4ของสมัยปัจจุบัน หรือ3 นิ้วหรือ3 นิ้วครึ่งอะไรของสมัยปัจจุบันนะครับ สมัยนั้นมันจะสั้นๆ2 นิ้วครึ่ง ซึ่งปัจจุบันก็จะหากระสุน2นิ้วครึ่งยิงได้ยาก แล้วครับ ก็แทบจะยิงไม่ได้นะครับนอกจาก จะ ทำกระสุนเอง คือจะทำกระสุนเองจากกระสุน2 2 3 4เนี่ยมันก็ทำไม่ยากนะ ก็เอามาตัดให้มันได้ขนาดนั่นแหละแล้วก็ใส่ดินปืนใส่แก๊ปใส่กระสุนใส่หมอนอะไรก็ทำได้ครับทำไม่ยาก แต่ว่ามันก็ยุ่งยากนะ แล้วมันผิดกฎหมายด้วยครับ <laughs> ในการที่เราจะทำกระสุนเอง
นึกว่าไปข้างนอก
มันก็คือผมบอกแล้วครับว่ากฎหมายเนี่ยมันควรจะพอได้แล้วครับไอ้เรื่องปืนเนี่ยนะ
กูปิดไปสนิทเมื่อกี้
ปืนวินเชสเตอร์1897เนี่ย คือนอกจากว่ามันจะยิงแบบผมก็ไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรนะครับ ว่าไอ้วิธียิงแบบปั๊ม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 เนี่ยไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรครับ ในภาษาอังกฤษนะครับ ที่ผมชอบของมันก็คือมันสวยครับ มันมีไอ้กันความร้อนนะครับอยู่ที่ลำกล้องด้วยนะเป็นเหล็กเจาะรูอะแล้วก็มันติดดาบปลายปืนได้ด้วยครับสำหรับปืนวินเชสเตอร์1897เนี่ย มันก็เป็นสิ่งที่ทำให้เกิด อะไรนะกฎหมาย กฎในการใช้อาวุธขึ้นมานะคือ ตอนนั้นก็เขารบกันแบบสนามเพลาะนะครับ ไอ ฝ่ายเยอรมันเนี่ยเขาใช้แก๊สครับใช้แก๊สพิษ ในการสู้นะ ไอฝ่ายอเมริกาก็ใช้ ไอเนี่ยไอปืนลูกซอง ปั๊มเนี่ยลูกซอง สนามเพลาะเนี่ยในการสู้เขาก็ ประท้วงกันนะครับว่าเฮ้ยเองจะใช้แก๊สพิษไม่ได้นะอีกไอเมริกาไอ เยอรมันก็บอกว่าเฮ้ยอเมริกาเองจะใช้ลูกซองไม่ได้นะมันเป็นการเอาเปรียบกันเกินไปสุดท้ายก็เลย มีกฎขึ้นมาว่าห้ามใช้แก๊สพิษกับห้ามใช้ปืนลูกซองในการรบนะครับ ก็ เป็นเกร็ดเกี่ยวกับปืนรุ่นนี้นะครับ คือมันอันตราย ร้ายแรงกว่าปืนไรเฟิล ในระยะประชิดซึ่งก็เป็นระยะสำหรับการบุกเข้าไป โจมตีสนามเพลาะนะครับในไอ้คูอ่ะผมก็ไม่ทราบว่าทหารเขาเรียกว่าอะไรนะครับ ผมก็เรียกว่าไอ้คูนั่นแหละ นะก็ โอ้ยทุกวันนี้นะครับผมไม่แน่ใจว่ามัน จะยังมีเหลืออยู่หรือเปล่านะ แล้วก็ไอ้วินเชสเตอร์สนามเพลาะเนี่ยมันก็มีการดัดแปลงปรับปรุงมาเรื่อยๆนะครับจน ปี 1912 ก็มีนะครับ มันก็มีมาเรื่อยๆจริงๆนั่นแหละ ส่วนกลไกการทำงานเนี่ย มันอธิบายยากนะครับ ก็คือ มันมีตัว ลดไอ้ไกอะครับลดไอ้สะพานไก่นั่นแหละครับ พอมันลดปั๊บไอ้นกมันก็ตี ไปเลย
อะไรอ่ะ
นะครับก็หลักการก็ประมาณอย่างเงี้ยแหละดังนั้นถ้าเราจะดัดแปลงปืนของเรา ให้มันเป็นระบบนี้มันก็ไม่น่าจะยากนะครับแต่คงต้องมีการเจาะมีการอะไรบ้างแหละนะครับ มีการเจาะมีการตกแต่งอ่ะก็แต่งนะครับมันก็คงไม่เดิมอ่ะเราก็คงไม่กล้านะครับเพราะว่าปืนแม่งกระบอกหลายตังค์ แต่ฝรั่งปืนมันก็ถูกๆทำไมมันไม่ลองทำกันดูหรือมันลองผมก็พยายามดูนะครับก็ไม่เห็นมันมีใครทำ ก็ถ้าท่านใดมีนะครับก็เก็บไว้ดีๆแล้วครับไอ้ปืนแบบนี้มันมีเข้ามามันหลงเข้ามาในไทยเนี่ยเยอะนะครับไอ้ปืนวินเชสเตอร์สนามเพลาะเนี่ยเพราะว่า ไทยเราก็เป็นสมรภูมิสำคัญในหลายครั้งนะครับตั้งแต่ สงครามโลกครั้งที่สอง แล้วก็ มีสงครามเวียดนามมีสงครามอะไรอเมริกาเขาก็เอาอาวุธมาแจกเรานั่นแหละครับ ก็ไอ้พวกนี้มันก็เป็นขยะของเขาเขาก็มาให้เรา ให้ทหารเราทหารเราก็ใช้ก็โยนทิ้งไปบ้างหายบ้างอะไรบ้าง แล้วก็เนี่ยแหละครับมันก็มีเยอะ ไม่ใช่ว่ามีน้อยนะแต่ว่า ในปัจจุบันน่ะมันเหลืออยู่สภาพน้อยแล้วบางคนก็เอาไปดัดแปลงเอาไปทำพันท้ายใหม่ทำไอ้กระโจมมือใหม่มันเลย ไม่ได้อารมณ์เหมือนเดิมบางคนไปถอดไอ้แผ่นกันความร้อนออกผมก็ไม่รู้ถอดออกทำไมนะผมว่ามันมีมันก็สวยดีอ่ะเท่ๆดีอ่ะ ครับก็แล้วแต่นะครับก็ปืนของท่านน่ะแต่ถ้ามีใครมาขายผมสัก 3,000 5,000 อะไรแบบนี้ผมก็ยินดีจะรับซื้อเลยนะครับสำหรับ เป็นใครเขาก็คงบอกว่ากูก็ซื้อเหมือนกันแหละ 3,000 5,000 ผมว่าผมให้ราคาอยู่ประมาณ 30,000 นะครับในสภาพที่มันยิงได้นะครับ คือคุณต้องเข้าใจนะว่าผมต้องมานั่งทำกระสุนเองนะ ครับก็สัก 30,000 เนี่ยผมว่านะก็ยังอยู่ในราคาที่น่าซื้อนะแม้ว่ามันจะเก่าเป็นร้อยปีแล้วแต่ถ้ามันยังยิงได้เนี่ยก็ มันสวยอะครับมันเท่อะ แล้วถ้าเรา หาดาบปลายปืนหรืออะไรมาติดให้มันดูเหมือนของดั้งเดิมอะสายสะพายของดั้งเดิมเนี่ยโอ้หล่อเลย นะครับ มันก็ไม่ได้จุกระสุนมากมายอะไรนะผมเข้าใจว่ารู้สึกจะ4 นัด 5 นัดละมั้งประมาณเนี้ยครับไม่เยอะครับไม่เยอะ เอาประมาณนี้ครับผมก็มาคุยกันเล่นๆนะครับไม่มีสาระอะไรมาก ท่านใดมีก็มาคุยด้วยก็ได้นะครับมาแสดงความเห็นไว้นะครับว่าท่านผมก็มี มันเป็นอย่างนี้อย่างนั้น ครับผมสำหรับถ้าท่านอยากจะรมดำมันนะครับซึ่งถ้าในปัจจุบันมันก็คงต้องรมดำใหม่แล้วล่ะครับ ก็ไม่ต้องไปขัดอะไรมันหรอกครับ ก็ ลมทาลมดำเย็นไปบ้าๆบอๆทาไปมันก็ให้มันพอดำๆนะครับคือปืนเก่าเนี่ย คุณอย่าพยายามทำให้มันใหม่ครับ มันจะเหมือนเอารถเก่ามาแต่งซิ่งใส่สปอยเลอร์อ่ะมันไม่เข้าครับเอาที่มัน สมวัยนะครับหรือมันเหมือนเอาคนแก่ไปแต่งเป็นวัยรุ่นน่ะมันไม่เข้าครับ นะคุณลองนึกถึงดาราแก่ๆแล้วมาแสดงเป็นนักเรียนอะไรแบบนี้คุณว่ามันไหวไหมครับมันไม่ไหว อ่ะอย่างดารา รุ่นผมอย่างเงี้ย อายุจะ50กว่าเกือบ50มาแสดงเป็นนักเรียนมันได้ไหมครับมาแสดงเป็นนักนิสิตนักศึกษามันได้ไหมครับไม่ได้แล้ว เนาะ วันก่อนได้ดูคลิปคอนเสิร์ตของ นักร้อง ดูโอ สองสาวนะครับที่คนหนึ่งไปติดคุกมาอยู่ระยะยาวระยะหนึ่งนะครับ ก็ดูแล้วก็นั่นแหละครับเขาพยายามจะแต่งให้มันเหมือนเดิมนะ คือมันไม่ได้แล้วครับอายุมันไม่ได้สภาพมันก็เลยดูประหลาดหน่อยนะครับ หรือ ก็เนี่ยแหละครับมันไม่ได้อะครับสรุปนะมันดูแล้วมันจะตลกอ่ะคุณลองนึกถึงอย่างเอาดารา อายุประมาณผมเนี่ยก็ ประมาณคุณชมพู่ ประมาณคุณ ประมาณนี้แหละอ่ะ คุณแพนเค้กอย่างเงี้ย ซึ่งอายุใกล้ๆกับผมนะครับคุณจอย ทั้งจอยรินจอย สิริลักษณ์นะครับอะไรแบบนี้คุณจอยสิริลักษณ์นี่เป็นเพื่อนเรียนโรงเรียนเดียวกับผมแล้วก็เรียนรุ่นเดียวกับผมเลยนะก็รู้จักนะครับคือผมก็รู้จักคุณจอยนะครับส่วนตัวผมเนี่ยผมก็มั่นใจว่าคุณจอยก็รู้จักผมอยู่แล้วแหละครับเพราะผมเป็นคนดัง ก็ หมายถึงคุณจอยสิริลักษณ์นะครับไม่ใช่คุณจอยรินลณี ก็คงมาแสดงเป็นนักเรียนเป็นนิสิตอะไรไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่าอายุมากแล้ว เป็นต้นนะครับคุณจอยลินลณีก็อายุเท่าใกล้ๆผมเนี่ยแหละครับมี พูดถึงคุณจอยลินลณีเนี่ย สวยมากครับตอนวัยรุ่นนะสวยมากๆเพื่อนผมเนี่ยซึ่งเขาก็บอกว่าเขาหล่อมากๆเหมือนกันเนี่ย หล่อเหมือนปีเตอร์คอปนะครับปีเตอร์คอปไดเลนดอลอะไรประมาณเนี้ยนะ สรุปว่าเรียกว่าหล่อเหมือนปีเตอร์คอปเขาบอกเขาหล่อแบบนั้นอ่ะ ผมก็ไปนอนบ้านเพื่อนตื่นเช้ามาก็เพื่อนก็ขี่จักรยาน ผมก็ยืนซ้อนเกาะซ้อนไปนะครับ ไปเซเว่นหน้าปากซอย มันก็ฝนเพิ่งตกนะเพิ่งหยุดตก เพื่อนผมก็เห็นคุณจอยครับคุณจอยลิลณี ด้วยความสวยหรือยังไงไม่ทราบเพื่อนผมก็กะว่าจะโชว์เก๋านะครับให้คุณจอยได้ประทับใจ ได้เห็นว่าเฮ้ยมีคนที่หล่อขนาดนี้เก๋าขนาดนี้อยู่ในละแวกบ้านเดียวกันนะ เพื่อนผมก็เลยอาละวาดเกากับสุนัขครับ สุนัขมันก็อยู่มันเฉยๆอะครับหมามันก็อยู่มันเฉยๆอะเพื่อนผมก็เห็นปั๊บก็เหลือบไปเห็นคุณจอยแล้วก็ทำเป็นอาละวาดกับหมาเลย เฮ้ยเกะกะจังเว้ย ซึ่งผมก็ไม่เข้าใจนะครับว่า มันจะไปทะเลาะกับหมาเพื่ออวดสาวทำไมแต่ตอนนั้นเพื่อนผมมันก็สติไม่ค่อยดีอะนะ มันก็เตะหมาครับ แต่ด้วยความลื่นนะครับมันมีโคลนนะ แล้วด้วยความลื่นน่ะ เพื่อนผมก็เลยหงายหลังโครมเลยครับหมาไม่งงเลยคุณจอยก็หันมาดูนะครับผมเห็นว่าคุณจอยหันมาดูจริงๆนั่นแหละก็ประสบความสำเร็จในการ เรียกร้องความสนใจ นะครับ แต่เขาไม่ได้หันมาดูด้วยความแบบว่าชื่นชมหรืออะไรเขาหันมาดูด้วยความงงว่ามันบ้าอะไรวะเนี่ย ส่วนแม่คงแม่ค้าก็ฮากันใหญ่เลยเพื่อนผมก็ ลุกขึ้นมาก็ทำเป็นหงุดหงิดนะ คือเพื่อนคนนี้เขาสติไม่ค่อยดีครับ ก็เป็นเพื่อนซี้ผมเลยนะ ก็ พยายามจะคือชอบอาละวาดนะ รถติดก็อาละวาดอะไรแบบนี้ไปซื้อของอะไรก็อาละวาดนะครับ ก็ ก่อคดีไปเยอะ แต่คดีหมาเนี่ยโคตรฮาเลยครับอ่ะก็เอาคลิปนี้ไปถึงคุณจากปืนลูกซองไปถึงคุณจอยทั้งหลายได้ยังไงก็ไม่ทราบนะ ถ้าจะว่าไปนะครับคุณจอย ลิลานีเนี่ยสวยจริงๆนะครับ คือเด่นอะเด่นมากอะคือเดินอยู่ในกลางตลาดนัดน่ะก็ยังเด่นขึ้นมาเลยอะครับว่าเด่นเลยล่ะเพื่อนผมเห็นมาแต่ไกลเลย แบบว่ากะเต็มที่อ่ะกะว่าเกิดแล้วงานนี้ได้เกิดแน่ อ่ะ ครับผม ก็ถ้าจะรมดำก็อย่างที่เรียนแนะนำนะครับว่าคุณไม่ต้องไปขัดไม่ต้องไปอะไรมันนะครับแล้วก็ไม่ต้องหวังว่าคุณจะทำให้มันเหมือนใหม่ของมันอายุ100 กว่าปีแล้วเนี่ย มันไม่เหมือนใหม่ขึ้นมาหรอกครับแล้วถ้ามันเหมือนใหม่มันก็ดูตลกเหมือนที่ผมบอกแหละครับว่าเอาคนแก่มาแต่งเด็กอ่ะมันดูตลก คุณทำให้มันสมวัยพอครับนะก็รมดำไปเพื่อกันสนิมมันก็พอแล้วให้มันพอดำๆนะครับคือจริงๆแล้วเนี่ยนะครับตอนที่มันออกมาตอนแรกเนี่ยผมก็เกิดไม่ทันนะครับแต่เดาว่ามันก็คงไม่ได้รมดำมาดีหรอกครับเพราะมันเป็นปืนที่ใช้ ในทางทหารนะครับซึ่งเขามักจะไม่ค่อยจะตั้งใจทำเท่าไหร่ มันคงไม่สวยอะไรนักหรอกครับนะมันคงไม่ได้รมดำมาดีหรอกนะก็เราก็ไม่ต้องทำให้มันดีเกินหรือดีเวอร์อะไรนะครับเอาแค่พอมันดำๆกันสนิมได้ก็พอแล้วนะ ก็ประมาณนี้ครับปืนอื่นก็เหมือนกันนะครับถ้ามันอายุมากแล้วเนี่ยคุณ ผมจะเจอคำปัญหานี้ประจำคือแบบ ปืนอายุแบบเก่าๆ30 ปี50 ปีเนี่ยแล้วอยากจะทำให้มันเหมือนใหม่อ่ะมันบางทีมันก็ทำไม่ได้นะดังนั้นอย่าไปทำมันครับทำแล้วมันก็ ผิดวัยผิดยุคอะผิดอยู่ดีอะครับมันไม่สวย ผมว่าเอาแบบ พอใช้ได้ดีกว่านะพอมันสมวัยอะมันจะสมวัยอะครับอ่ะ ครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับ
หาตาม